พ่อหลุดไปหนึ่งแล้วลูกจะรอดไหม
อย่างไร
เออมันจะมีสามอย่างคือพ่อล่วงลูกรอด
อืม
พ่อล่วงลูกล่วง
หรือ เออ
หรือว่าพ่อรอดลูกรอด
เออ เออ
คือมันมีลูกกรอกมาด้วยงานนี้อ่ามันมีสามอันคือจะล่วงหรือรอด
มันมีสามอันเออเออ เออ
จะรอดหรือล่วงหรือล่วงล่วงอ่า
ลอดล่วงล่วงหรือว่าลอด ลอดแล้วก็ล่วงหรือว่า ลอดลอดลอด
แต่ฉันว่าในใจคนไทยอยากให้มันล่วงหมดเลย
แต่มันลอดลอดไปแล้วหนึ่งไง
ฉันมั่นใจ อันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่หนึ่งหนึ่งสองไม่เป็นไรไงไม่ดึงฟ้าต่ำไงเออไม่ทำหินแตกไง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
และที่อีกอย่างหนึ่งก็แบบว่าขอขอขอบคุณคุณพี่คุณพี่ทั้งหลายในกระบวนการนี้ว่าที่ทำให้เราเห็นว่าไอ้คำว่าขนมโปกเปียกปูนนั้นเป็นอย่างไร
ค่ะ อ่ะ อ่าแล้วเป็นยังไงคะขนมปกปิดปูน
เนี่ย ก็คือว่าคือคือคดีเนี่ยของบ้านเราเนี่ยระบบอันเนี้ยเป็นระบบกล่าวหาถูกไหมกล่าวหาคือไปตำรวจบอกว่าเราอย่างนี้
อ่าอ่า อืม
เราก็ทำสำนวนไปให้อัยการอย่างนี้
อืม
อัยการก็มีพยานหลักฐานมาบอกว่าไอ้เนี่ยผิดอย่างนี้
อ่าอ่า
จำเลยเนี่ยจำเลยก็ต้องบอกว่าฉันไม่ผิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ศาลท่านอยู่ตรงกลางอันนี้ระบบกล่าวหา
อ่า ใช่ ระบบกล่าวหา
ซึ่งจะแตกต่างจากอีกสองศาลศาลรัฐกับศาลฎีกาแผนกคดีอันนั้นระบบไต่สวน
อีกสอง อ่า
มันจึงได้มีว่าสวัสดีค่ะเราขอสาบานว่าจะพูดแต่ความจริงแล้วก็บอกว่านั่งลงครับย้ำนะเพราะว่าของเราเนี่ยถ่ายจากจอเลย
อ่า อ่า
วันที่วันที่โบนัฐาบอกว่านั่งลงลูกเนี่ยเอ้ยเรากลับมาดูคลิปของแนวหน้าเลย
อ่า
นั่งลงครับ
นั่งลงครับเหรอพี่
นั่งลงครับ
ตอนนี้นั่งลงลูกมันว่อนไปหมดเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิแต่
แล้วนั่งลงลูกมันมาจากไหนอะ
ของเรานั่งลงครับเห็นเลยเพราะว่าเราอะถ่ายจากจอเลยแล้วเราก็มาดูเลยนั่งลงครับอืม
เออ แต่ทำไมตอนนี้มันว่อนมากนะ
แต่ฉันว่านะ ฉันว่าคนที่พูดเนี่ยคือคือคือเรามีกล้องส่องไปที่นี่ใช่ไหม
อ่า
เราก็อ่านภาษากายของนายกได้คนเดียว
อ่า
เราไม่มีกล้องกลับ
ไม่มีอ่า
ที่จะมาอ่านภาษากายของศาลท่านทั้งหลายอะนะซึ่งเราก็ไม่สามารถจะก้าวล่วงท่านได้แต่ฉันว่าคนที่เป็นศาลเนี่ยเขาต้องมือฉมังขมังเวทแหละเขาจะมานั่งลงลูกได้ยังไงเออ
อ่าอ่า ค่ะ อ่า อ่า
เขานั่งลงครับแต่จริงๆนั่งลงครับ
อ่าเรื่องนั่งลงครับนะทุกคน
นั่งลงครับอืม สมชายแสวงการนั่งอยู่ในห้องครับ
อ่าแล้วสมชายบอกว่า
สมชายแสวงการตำรวจนั่งลงครับ
นั่งลงครับ
ค่ะสมชายแสวงการคนนกเขาคมสันโพคงแล้วก็ใครอีกคนน่ะสี่คน
บอกว่านั่งลงครับ
นั่งลงครับเออ
เอ้าแล้วทำไมนั่งลงลูกมันมาจากไหนอ่ะมันต้องมีใครแหละ
มันต้องมีใครแหละ เอ ไอ อะ A E I O U
A I A E I O U แล้วกูก็พลาดไปแล้ว
อ่าอ่าอ่าใช่
เมื่อวานดรมริกายังแซวเลยเอานั่งลงลูก
ซึ่ง เออซึ่งอะไรรู้ไหมอะไรที่มันไม่ใช่ อย่าไปบิดเบือน
เออ
เราประชาชนภาคประชาชนต้องชนะอย่างใสสะอาดการชนะคนชั่วไม่ต้องใช้คำบิดเบือนเลยใช้ข้อเท็จจริง
อืม อืม
เราถึงชนะคนชั่วได้